สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์มนะครับ ก็ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ห้าโมงเช้านะครับ แมงกาบี้เดินทางจากชัยนาทนะครับ มาถึง สุพรรณแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันที่ปั๊มปตทแล้วก็จะ แวะกินกาแฟนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะณเก้าสิบเอ็ด นะครับ ร้านกาแฟชื่อเก้าณเก้าสิบเอ็ดนะครับผม โอเคครับเราก็เข้าไปกินกาแฟกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีกาแฟ อ่าเอาอเมริกาโน่ของผมเป็นแบบไม่หวานนะครับ
อเมริ ไม่หวานนะคะ
ครับผมแก้วเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เอ่อแก้วละเจ็ดสิบค่ะ
เดี๋ยวสแกนได้ไหมครับ
เออ สแกนได้ค่ะตรงนี้ค่ะ
โอเค
คั่วกลางหรือคั่วเข้มค่ะ
คั่วกลางมันรสชาติแบบไหน
เออมันจะไม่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 ขมมากอะค่ะไม่ไม่ไม่เข้มถ้าเข้ม
ถ้าถ้าเกิดเข้มถ้าเข้มขมใช่ไหม
เข้มก็จะออกขมขมนิดนึงเข้มกาแฟเข้มเข้มนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวลองเข้มก่อน
ลองเข้มก่อนนะคะ
โอเคโอเค
ค่ะ
มา
สักครู่นะคะ
โอ้ร้านสวยครับผม
มาคนเดียวเหรอคะ
คนเดียวครับเดินทางไปกรุงเทพครับ
อ๋อ
อ่ะพักก่อนเดินทางเหนื่อยๆพักก่อน
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะนั่งตรงไหนดี <laughs> หามุมหามุม
ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
เออตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ดีกว่าอ่า นะครับท่านนะครับ อ่ะทุกคนครับเราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับมีหมอนนี่ด้วย อืมหมอนนี่ด้วยนะครับได้พิงหลังนะฮะ นี่นะครับ เออนะครับเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านหน่อย <laughs> อ๋อตอนหลังของร้านโทรอยู่เหรอนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยถามนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นร้านอ่าณเก้าสิบเอ็ดนะทุกคนเนาะนะครับที่ผมได้มาก็เป็นครั้งแรกนะเพราะเรา ขับรถผ่านนะครับ ข้างนอกก็มีที่นั่งนะครับ อันนี้สไตล์ของเก้าอี้เขานะครับ แล้วก็มีหนังสือ โอ้เห็นหนังสือแล้วคิดถึงสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนที่ยังไม่มีมือถือเนาะ ก็ต้องอ่านหนังสือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะครับยอมรับเลยว่าไม่เคยได้อ่านเลยนะ เพราะตั้งแต่มีมือถือปุ๊บทุกอย่างอยู่ในมือถือหมดเลยนะครับทุกท่าน อืม อ่ะเดี๋ยวถามก่อนนะครับว่าทำไมถึงชื่อร้านอะไรนะนะเก้าสิบเอ็ด
ค่ะหลักกิโลเมตรที่เก้าสิบเอ็ดค่ะ
เป็น อ๋อที่มาก็คือหลักกิโลเมตร
ใช่ค่ะ ที่เก้าสิบเอ็ดค่ะข้างหน้าร้านนี่พอดีเลยค่ะค่ะ
โอเค ร้านเปิดมานานยังครับ
อ่าร้านนี้เพิ่งจะเปิดเคยเปิดไปเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็ปิดไปสักห้าปีได้ค่ะ
โอ้ ไปทำอะไรครับ
แต่อันนี้เพิ่งจะมาเปิดได้สักเดือนหนึ่งได้ค่ะ
แล้วที่ปิดไปทำอะไรเอ่ย
เอ่อพอดีทำงานประจำอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคมีงานประจำ
อ๋อตอนนี้ ใช่ตอนนี้เกษียณก็เลยก็เลยมาทำค่ะ
อ่า อ่าโอเคโอเคก็ยังก็ยังไม่ทิ้งอ่า
อ่า
ตรงนี้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้สิบปีแล้วก็ไปทำงานอีกกี่ปีนะครับ
อ๋อก็ทำงานตอนแรกเปิดเสาร์อาทิตย์ก่อนค่ะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ทำงานประจำอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อมีงานประจำแล้วก็เปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ปิดไปก่อน
ใช่ ค่ะ ค่ะปิดไปตอนนั้นช่วงยุ่งๆไม่สะดวกทำก็เลยปิดค่ะตอนนี้เกษียณแล้วก็เลยมาทำกันค่ะสองคนตายาย
อืม โอเค โอ้ขอให้เฮงๆนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ยแต่เก่งนะครับก็มีวิชาชีพมีความรู้ติดตัวนะครับอันนี้อันนี้ถุงอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ถุงอันนี้จะเป็นประเภทชาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แบบเป็นชาด้วยอ๋อมีชาพิเศษด้วยอ๋อ
เป็นชาพิเศษค่ะจากเชียงรายค่ะ เออมาที่ร้านแบบว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ
อืม ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
เพราะว่าผู้สูงอายุทำ
โอ้โหสูงอายุพูดซะ
<laughs> ผู้สูงอายุทำอาจจะ
<laughs> แต่ผมว่ามีมีความละเอียดอยู่นะ
ช้านิดนึง ใช่ค่ะก็
เอออ่ะทำตามขั้นตอนไปครับผมนะฮะผมก็ช่วยรีวิวร้านให้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมหลักกิโลเมตรเก้าสิบเอ็ดเนาะก็เลยเป็นชื่อร้านนะเก้าสิบเอ็ดนะครับผมเออก็จัดร้านได้สไตล์สวยดีนะครับส่วนมากลูกค้าเนี่ยเขาเขาจะมานั่งช่วงไหนครับ
ส่วนใหญ่จะนั่งมุมนี้ค่ะ
อ๋อมุมตรงนี้เนาะแล้วช่วง
ค่ะ ถ้ามาถ้ามาเดี่ยวๆก็จะนั่งมุมนี้แต่ถ้ามาเป็นกลุ่มจะนั่งทางนี้ค่ะ
อ๋อ ช่วงเวลาที่คนมาประมาณแบบน่าจะมาเยอะที่สุดช่วงไหนครับ
ประมาณสักเออแล้วแต่ไม่แน่ค่ะบางทีก็ช่วงก่อนสิบเอ็ดโมงไม่งั้นก็ช่วงประมาณเที่ยงถึงถึงบ่ายโมงบ่ายสองนะคะหลังบ่ายสองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคบ่ายสองก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
ค่ะ
ร้านปิดตอนไหนอะครับ
ปิดเอ่อห้าโมงเย็นค่ะ
โอเคก็คือเป็นร้านเปิดตอนเช้าเนาะ
ค่ะ
นะครับผมกลางคืนไม่เปิด
ไม่ได้เปิดค่ะ
<laughs> อ่าแต่ว่าข้างข้างนอกถ้าเป็นกลางคืนก็สวยอยู่หรอกนะครับจริงๆเหมือนสวยอยู่อ่าถ้าเป็นกึ่งร้านอาหารก็ดีเนาะนะครับ
อืมน่าจะยังไม่น่า
มันมันจะได้เปิดกลางคืนได้
น่าจะไม่ยังไม่ค่อยสะดวกอะค่ะยังไม่พร้อม
ไม่เป็นไรเอากาแฟก่อนดีกว่า
ยังไม่พร้อมค่ะถ้าเป็นร้านถ้าเป็นร้านอาหารจะเหนื่อยหน่อยนะคะ
เราเอาที่เราถนัด ใช่เหนื่อยอยู่แล้วแหละครับแต่ก็คือจัดเล็กๆน้อยๆพอครับ <laughs> ไม่ต้องเยอะอ๋ออันนี้ก็เป็นถุงพวกอ่าชาเนาะ
อันนั้นเป็นกาแฟค่ะเป็นกาแฟพิเศษค่ะ
อ๋อเป็นกาแฟ อ่าเป็นกาแฟพิเศษตามราคานี้อ่านี่อ๋อเดี๋ยวค่อยดูร้านแนะนำนะฮะเอสเปรสโซ่ลาเต้อเมริกาโน่คาปูชิโน่มอคค่าแล้วก็เอสเย็น นมสด นมคาราเมล นมชมพู โกโก้ อิตาเลียนโซดา แล้วก็ชาเขียว ชาไทย ชาดำ เย็น ชามะนาว ชา ชาขนมไทย <laughs> ชาขนมไทยมันเป็นยังไงครับเนี่ย
เออเป็นชาขนมไทยเป็นชาเบน จากไร่สวรรค์บนดินที่ที่เชียงรายือะค่ะเป็น
อ ม อ่า อ่า
ชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาเขา
โอเค เป็นชา เป็นชื่อที่ตั้งเนาะ แล้วก็ชานมัสการ
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่อซับเหมือนเหมือนเราได้กินอยู่บนวัดเลยเนาะ
ชานมัสการ
เออ เขา เขาเข้าใจตั้งชื่อนะ
ค่ะ
เออ เข้าใจตั้งชื่ออยู่นะครับ
ก็ เห็นหอมหอมอร่อยก็เลยเป็นทางเลือกให้ลูกค้าที่ไม่ไม่อยากทานกาแฟค่ะ
อ๋อ โอเค ทั้งเพราะว่าเราก็มีทั้งชาทั้งกาแฟเนาะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะผมก็กินสองอย่างแหละ แต่ว่าต้องกินกาแฟก่อน
วันนี้พี่ผู้ชายกำลังออกไปธุระแป๊บนึงกำลังกลับมา
อ่า อ๋อ
ปกติ
ครับ
บาริสต้าตัวจริงจะเป็นพี่ผู้ชายนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ครับ ใครทำก็ได้กินเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ จริงๆทำสองคนนี่ก็เก่งแล้วครับ อันนี้ก็มีโหลน้ำเปล่าใช่ไหมครับ อ่า
น้ำเปล่าค่ะ
เอาน้ำเปล่าจะหมดแล้ว
ขออภัย
<laughs> เออ เอาช่อ ช่อดอกกุหลาบมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ
เป็นงานเหรอครับหรือไง
จากน่าจะจาก น้องๆให้ตอนเกษียณมั้งคะก็เลยเก็บมา
โอ้ เก็บ เก็บดอกไม้ไว้เนาะ แต่ว่ามันเป็นดอกไม้ อันนี้มันเก็บไว้ได้นาน นะครับ เพราะไม่ใช่ดอกไม้สดนะครับแต่มันสวยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ อืม สไตล์ร้านสวยดีนะครับเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะคนแก่จัดกันเองค่ะไม่ได้
โอ้ โอ้โห ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมเข้ามาผม รู้ไหมครับ ที่ผมเดินเข้ามาผมไม่คิดว่าเป็น เป็นแบบระดับอายุนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นๆแหละ เพราะว่าการแต่งร้านเนี่ย มันดูทันสมัยดีนะ อ่า มันมี มันมีสไตล์ดีครับ
ทำเองแบบว่าเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ นี่ให้เขาดูข้างนอกด้วย คนข้างนอกก็เออ ถ้าเกิดชอบแบบบรรยากาศไม่ ไม่ ไม่เย็นเนาะ แบบอารมณ์พัดมันก็ทั้งนั่งข้างนอก
ตอนตอนช่วงนี้มันจะร้อนไปนิดนึง
ใช่ มันร้อนกันอยู่ข้างในครับ นี่อยู่ติดกับทางด้วยนะครับ เพราะมันเห็น เพราะผมเห็นป้ายตั้งแต่ก่อนถึงประมาณหนึ่งกิโลอะนะ
อ๋อ
อ่ะ ผมมอง
ป้ายนี่ต้องต้องบอกว่าเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะติดได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะทำกันแบบว่าไม่มีป้ายเพราะว่าขอความมั่นใจอีกนิดนึงค่ะ
อ๋อ ครับ อืม นะครับ แต่ก็ดีนะ
ปกติทานกาแฟไหมคะ
ฮะ
ปกติทานกาแฟ
กาแฟ
ค่ะปกติ
อืม แต่ป้ายมัน มันก็เห็น เห็นชัดดีนะ
อ๋อ
เห็นชัดดีก็คือเป็นที่ อ่า จุดเด่นน่ะ ทำให้ผมเห็นแล้วก็ผมได้มาที่นี่แหละ จริงๆมัน มันก็มีหลายร้านแหละ แต่ว่าบางครั้งบางทีมันไม่ได้อยู่ติดกับทาง มันอยู่ลึกเข้าไปอีก
ค่ะ
เราก็เลยขี้เกียจเลี้ยวเข้าไป และบางร้านเป็นร้านใหญ่เนาะ เป็นร้านอาหารด้วย นะครับ
ค่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมุมตกแต่งนะครับเฮ้ยมุมมุมนี้สวย
ได้ได้
ว้าวมุมนี้สวยมากเลย
ได้ได้เดี๋ยวพี่ contact ไลน์พอดี
เอาละครับทุกท่านนะครับ
ตอนนี้พอดีตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกจ้าจ้า
เดี๋ยวรอนิดนึงเด้อกาแฟนะนะครับรอนิดนึงนะฮะ
จ้าขอบคุณมาก
ตอนนี้นะครับห้าโมงเท่าไหร่ละยี่สิบนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมขอพักกินกาแฟก่อนเด้อนะครับ นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยสวย โอเคเดี๋ยวเอา background ตรงนี้เป็นภาพปกก็แล้วกันเนาะสวยดีนะครับ
ได้แล้ว
เอ้ยตรงนี้โอเค อ่าได้แล้วทุกคน เดี๋ยวผมสแกนนะครับสักครู่หนึ่งนะครับอ่า
ค่ะ
นี่มีชื่อร้านพร้อม <laughs> นี่จัดให้เลยนะครับณเก้าสิบเอ็ดนะครับผมมาเดี๋ยวผมวางโทรศัพท์ตรงนี้ก่อน อึ๊บ สักครู่นะครับเดี๋ยวสแกนให้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ ได้มาแล้ว มาเดี๋ยวกินก่อนนะครับ มาทุกคนครับเดี๋ยวจะมารีวิวรสชาติกาแฟนะครับณเก้าสิบเอ็ดนะครับ นี่ อืม เดี๋ยวนะ ประเมินรสชาติก่อน มันมีความหอมของมันอยู่นะครับ
ค่ะ
กลิ่นของมันมันก็ไม่เหมือนอันกาแฟอื่นเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยว ถ้าบอกว่าขมไหมนะมันไม่ขมนะ
อันนี้เป็นคั่วเข้มนะคะใช่ไหมคะใช่ใช่
ใช่ หรือว่าผมกินจนชินก็ไม่รู้นะมันไม่ค่อยขมมันขมหน่อย
คืออันนี้จะเป็นกาแฟคั่วเข้มซึ่งอันนี้อันนี้อาจจะความหอมอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่า
อืม
เราอะทำให้มันไม่ burn มันจะไม่ค่อยขมมาก
อ่า
ค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าเข้มคิดว่าเป็นเข้มจากกาแฟ
อ่าใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้ทำให้ไหม้อะค่ะ ใช้ความพยายามอยู่ค่ะ
อ่ะทุกคนครับแมงกะบี้ก็กินกาแฟนะครับสักนิดนึงพักสักนิดนึงแล้วก็จะเดินทางต่อยาวๆนะครับจนถึง นครปฐมก่อนแล้วก็ไปกรุงเทพนะครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ